หลังจากที่รอคอยมาหลายวันนะครับ ในที่สุดวันนี้ Nadz ก็ประกาศโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ออกมาแล้วนะ Nintendo Switch มีทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ OLED กล่องแดงแล้วก็ Lite มีเกม Switch ลดจำนวนหนึ่งด้วยนะ รวมไปถึงเกม PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า ด้วย แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์จริงๆนะ ก็น่าจะเป็นราคาของ Switch OLED นะ หลายคนนึกกับเข่าทรุดนะลุงแมวเนี่ย ผู้ซึ่งซื้อราคาเต็มไปเมื่อเดือนที่แล้ว ส่วนต่างราคานี่มัน สี่พัน บาทเลยนะครับผมเอาไปซื้อ Switch Lite ช่วงลดราคาได้เลย แล้วก็เชื่อว่าหลายคนนะครับ พอเห็นราคาแบบนี้เนี่ยก็อยากกดซื้อตอนนี้เลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูที่ตัวแบนเนอร์ที่เขาโฆษณาดีๆเนี่ย จริงๆมันมีความซับซ้อนเชิงราคาอยู่นะ มันมีทั้งตัวราคาโปรโมชั่นนะครับ ที่ไม่ต้องใช้ voucher อะไรเลยนะ แล้วก็ตัวราคาที่ใช้ voucher ของ Lazada แล้วก็ยังมีตัวราคาที่ใช้ Lazada Bonus อีก ในวิดีโอตัวนี้นะครับลุงแมวก็เลยจะมาคุยเรื่องโปรโมชั่นตัวนี้นะ ทั้งตัว Switch OLED นะครับ ตัว Switch กล่องแดง แล้วก็ตัว Switch Lite ว่าจริงๆแล้วราคาที่คุณน่าจะสามารถหาซื้อได้ง่ายๆเนี่ยมันน่าจะเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับ แล้วก็ราคาที่จะหาซื้อได้นะ แต่ด้วยความยากลำบากหินประมาณหนึ่งนะ แล้วก็หินสุดๆเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ เงื่อนไขเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าใครคิดจะซื้อของเทศกาล สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะครับที่คอมเมนต์แรก ลุงแมวทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ตัว Switch ทั้ง สาม รุ่นเลยนะ รวมไปถึงตัวเกม ตัว Switch เองนะครับ แล้วก็ตัว PlayStation แล้วก็ลิงก์ตัวเก็บคูปองต่างๆด้วยนะครับผม ลุงแมวก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับ มาทำการซับน้ำตาส่วนต่างของ Nintendo Switch OLED อยากจะเริ่มที่ตัวร้อนที่สุดเลยนะครับ ก็คือ Nintendo Switch OLED ซึ่งลุงแมวเชื่อว่ามีท่านผู้ชมเยอะมากเลยนะครับ ที่เล็งอยู่ แล้วก็ลุงแมวก็เชียร์สุดๆนะ ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ลุงแมวก็ยังเล่นอยู่ แล้วก็มีความสุขกับมันในทุกวันเลย ถ้างบประมาณโอเคนะครับ ลุงแมวยังเชียร์นะว่านี่เป็นประสบการณ์การเล่น Nintendo Switch ที่ดีที่สุด ราคาปกตินะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่เป็นโปรโมชั่นนะ ที่เราไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลยเนี่ย คือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ซึ่งถามว่าเป็นราคาที่โอเคไหมนะครับ ก็แน่นอนว่าถูกกว่าราคาตอนที่ลุงแมวซื้อ ตอนที่เขาเปิดตัวนะ ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าถ้าเราย้อนเวลาไปนะ แค่ช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ตัวราคา Nintendo Switch OLED ตัวนี้ของ Nadz เหมือนกัน ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องใช้ความพยายามเลยนะ ก็แค่เอาตัว Nintendo Switch OLED เนี่ยใส่ตัวตะกร้านะครับ แล้วก็เลือกตัว Seller Voucher ซึ่งมันมีอยู่ตรงหน้าเว็บอยู่แล้วนะ ก็ได้ราคานี้เลย เพราะฉะนั้นถามว่าราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ เป็นราคาที่ดีไหม ก็เป็นราคาที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นราคาเฉยๆ แล้วก็ต้องไม่ลืมนะว่าเรายังเหลือเทศกาลลดราคานะครับ สิบสอง สิบสอง กับตอนปลายปีอีกนิดนึง แต่ก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วนะว่าเราไม่มีทางรู้นะครับ ว่าพอหลัง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไปแล้วเนี่ย ตัว Switch OLED นะครับ หรือว่าตัว Switch รุ่นอื่นๆ จะขาดตลาดหรือเปล่า ถ้าไม่ซีเรียสมากนะครับ แล้วก็การเล่นเกมปลายปีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นมากขนาดนั้นเนี่ยก็อาจจะรอนะครับ สิบสอง สิบสอง อาจจะมีราคาดีกว่านี้ก็ได้ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณได้แค่ราคาโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะนะ แต่ว่าเราลองมาดูราคาต่อไปนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท อันนี้เนี่ยเป็นราคานะครับที่คุณจะใช้ Lazada Voucher หลายท่านนะครับอาจจะมีความสงสัยนะว่าแล้วไอ้ตัว Voucher ที่ว่าเนี่ยมันไปเอามาจากไหน ตัว Lazada Voucher ตัวนี้นะครับที่ลด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเนี่ยต้องไปเก็บนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะก็คือค่ำคืนวันที่ สิบ นะครับผมคุณนั่งรอเลยนะแล้วก็พอ ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ใช่ไหมครับแล้วก็นาฬิกาเปลี่ยนไปเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะก็คือวันใหม่นะครับวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะมีเวลาให้คุณเก็บตัวคูปองตัวนี้นะครับ เที่ยงคืนถึงตีสองนะครับผมแต่ลุงแมวไม่รู้นะว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดหรือเปล่าหรือว่าทุกคนที่นั่งรอกดเก็บได้พร้อมกัน ลุงแมวไม่มีประสบการณ์การเก็บคูปองแบบแข่งขันแบบนี้มาก่อนนะก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก็เคยอ่านจากหลายท่านมานะก็มีการบ่นๆนะครับว่าบางทีเนี่ยนั่งรอตั้งนานแล้วมันก็เก็บไม่ได้นะจำนวนมันจำกัด แต่ว่าก็มีอีกหลายท่านเลยนะครับที่เก็บได้แล้วก็ฟินนะใช้ได้จริงๆแต่อย่างที่ว่านะครับก็คือสมมุติว่าคุณเก็บได้นะครับโชคดีนะคุณจะได้ตัว Nintendo Switch OLED ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท ซึ่งณจุดนี้นะครับก็เป็น Nintendo Switch ที่ราคาต่ำทีเดียวนะน่าจะต่ำที่สุดนะครับเท่าที่เคยทำโปรโมชั่นมาแล้วแหละณจุดนี้นะครับแค่ได้ Lazada Voucher ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าซื้อแล้วนะน่าซื้อนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเก้า บาทเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ตัว Lazada Bonus เพิ่มนะครับมันก็ลดลงไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อย นะเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก็เรียกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ก็ยิ่งราคาดีเลย แล้วก็มีคำถามนะครับว่าเจ้าตัว Lazada Bonus เนี่ยเราจะไปเอามาจากไหน Nadz เขาก็ทำอธิบายไว้นะครับผมซึ่งลุงมาคิดว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เข้าใจว่าตัว Lazada Bonus ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการเก็บคล้ายๆเป็นคูปองอันเดียวนะครับแต่ว่ามันเกิดจากการเก็บโบนัสจากสี่เงื่อนไข เงื่อนไขแรกนะครับก็คือเข้าไปในหน้าแคมเปญนะซึ่งลุงมาทำลิงก์ไว้อยู่แล้วนะครับก็คือคลิกเข้าไปเนี่ยก็เชื่อว่ามันจะมีตัว Lazada Pop up ขึ้นมานะให้เก็บโบนัส อันนี้คุณเก็บได้เลยนะครับดูไม่ได้ยากอะไรนะก็คลิกไปตอนนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปเก็บได้ แต่ลุงมาไม่แน่ใจนะว่าเราต้องเริ่มกดเก็บตัว Lazada Bonus เนี่ยตั้งแต่วันที่หกที่ผ่านมาแล้วหรือเปล่านะถึงจะได้จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแบบที่เขาว่า แต่ว่าณจุดนี้นะเวลาที่เหลืออยู่นะครับอาจจะหมั่นคลิกเข้าไปที่หน้าแคมเปญทุกวันนะครับเพื่อไปทำการเก็บเจ้าตัวโบนัสที่ว่าตัวนี้ แล้วก็เงื่อนไขที่สองนะครับก็คือที่ตรงรถเข็นนะเวลาเราเอาสินค้าใส่เข้าไปรถเข็นแล้วเนี่ยมันจะมีตัวโบนัสมาให้เก็บ อันนี้ลุงมาไม่แน่ใจนะครับว่าจะต้องกดซื้อหรือเปล่าหรือว่าแค่เอาของใส่รถเข็นเนี่ยก็มีตัวโบนัสนี้ขึ้นมาแล้วก็ลองเอาของใส่รถเข็นดูนะไม่เสียหายนะครับไม่เสียเงิน แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับก็คือพอเราไปที่หน้าร้านค้านะครับเขาก็จะมีคล้ายๆเป็น pop-up ขึ้นมานะว่าให้เราเก็บโบนัส แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายนะครับ ก็คือว่าต้องซื้อนะ อันนี้ต้องจ่ายเงินนะครับ ทุก ห้าร้อย บาทเนี่ยลด ห้าสิบ บาท แล้วก็แน่นอนนะครับว่ายิ่งซื้อเยอะนะ มันก็จะได้ตัวโบนัสเนี่ยเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นนะการจะได้ Lazada โบนัสมาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ จะต้องหมั่นเข้าไปในตัวแอปของ Lazada แล้วก็ต้องไปกดๆอยู่ ซึ่งนี่ต้องถามตัวเองนะครับว่าซีเรียสหรือเปล่าเงินก็จะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ก็อาจจะซื้อเกมลดราคาได้หนึ่งเกม แต่ว่ามันจะคุ้มค่าไหมนะครับ ในการลองไปกดๆ บางทีก็อาจจะกดไม่ได้อาจจะหัวร้อนอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้ามองนะครับว่ามันเป็นการร่วมสนุก อันนี้ก็จะสบายใจขึ้นนะครับ อาจจะไม่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ได้นะ แต่ว่ากดรัวๆไป อย่าไปจริงจังมากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะไม่มีความสุขซะเปล่าๆนะ เราอุตส่าห์จะได้ซื้อเครื่องเล่นเกม แล้วถ้ามันไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเขาลดไม่พอนะครับ เก็บทุกอย่างแล้วก็ยังรู้สึกว่าลดแล้วไม่สะใจ เราก็ไม่ต้องซื้อ ก็เท่านั้นเองนะ จะซื้อเกมบางทีมันก็ต้องมีความสุขนะครับผมนั่งดูไปฟินๆ แต่แน่นอนนะว่าถ้าเกิดคุณทำได้ตามเงื่อนไขนะครับ ลดไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท โอ้โห อันนี้เนี่ยถือว่าหล่อใช้ได้เลยนะครับ แน่นอนอาจจะราคาไม่เท่าเมืองนอก แต่ว่าคุณจะได้ราคาของ OLED ที่ต่ำมากๆนะครับ ในการซื้อเมืองไทยแบบเป็นเครื่องศูนย์เลย เครื่องศูนย์ในความหมายนี่คือไม่ใช่ศูนย์ของ Nintendo นะครับ ก็คือว่าเป็นผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการของ Microsoft นะ ก่อนจะไปดูกล่องแดงนะครับ เรามาดูตัว Switch Lite กันหน่อยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ ก็แพงกว่าในช่วงปลายเดือนตุลาประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าถ้าถามลุงแมวนะครับ เครื่องเล่นเกม Switch Lite ราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ก็ยังเป็นราคาที่ดีนะ ลุงแมวไปซื้อมานะครับ ตามร้านขายเกมปกติในราคาปกติเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย แถวนี้นะ อาจจะไม่ได้ถูกสุดๆนะครับผม แต่ว่าเครื่องเล่นเกม ห้าพัน กว่าบาทเนี่ย สำหรับลุงแมวก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ แล้วก็ลองดูนะว่าเราจะสามารถเอาเจ้าตัวคูปองนะครับ หรือว่าตัวโบนัสต่างๆมาใช้กับเจ้าตัว Switch Lite นี้ได้หรือเปล่า อาจจะได้ลดไปจากราคาโปรโมชั่นนี้อีก แต่นี้ก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นเงื่อนไขของเขา โอเค เรามาดูตัวกล่องแดงกันบ้างนะครับ กล่องแดงเนี่ยราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบนะครับกับโปรโมชั่นช่วงปลายตุลาคมนะครับ ฮาโลวีนที่ผ่านมานะ อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท แต่ว่าได้แถมฟิล์มกันรอยด้วย ลุงแมวถือว่าราคานี้โอเคเลยนะครับ จริงๆก็คือ เก้าพัน บาทนะนะ ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะ เป็นราคาที่ดี อาจจะไม่ได้ลดแบบสะใจมากๆนะครับ แต่ว่าซื้อ Nintendo Switch ในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่า เก้าพัน บาทเนี่ย ก็เป็นราคาที่เป็นธรรมนะครับ สามร้อย เหรียญนะ พอๆกับที่อเมริกาเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดคุณสามารถกดตัว voucher ได้นะ มันก็จะเหลือ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อันนี้แน่นอนนะครับ กดเลยนะ รออะไรนะ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณใช้ Lazada Bonus ได้ด้วยเนี่ย เหลือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท อันนี้ก็ยิ่งน่ากดใหญ่เลย จริงๆเขามีโปรโมชั่นแผ่นเกมนะ แต่ว่าลุงแมวคงจะไม่ได้พูดถึงนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นเป็นสไลด์โชว์ไว้ให้ดูด้วย แล้วก็ใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอด้วยนะที่คอมเมนต์แรกนะครับ เผื่อใครอยากจะกดไปซื้อ ต้องใช้วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับผม ถึงจะได้ราคาตามที่เขาโปรโมทนะ สิ่งที่น่าสนใจนะครับของโปรโมชั่น Nadz สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยแตกต่างจาก สิบ สิบ ที่ผ่านมาก็คือว่าลุงแมวรู้สึกว่า Nadz เขาเน้น Nintendo Switch กล่องแดง ใครเล็งกล่องแดงไว้นะครับ ถือว่าราคาดีทีเดียวนะ อย่างน้อยถ้าคุณได้ตัว Lazada Voucher ไป เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท โอ้ ราคาโอเคเลย แต่ว่าถ้าเกิดคุณได้ Lazada Bonus ด้วยนะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท นี่ถือว่าคุณเป็นเทพเลยนะ ส่วนใครนะครับยังตัดสินใจไม่ได้นะว่าซื้อรุ่น Lite ซื้อรุ่น OLED หรือว่าซื้อรุ่นกล่องแดงดีนะครับลุงแมวก็ทำวิดีโอเปรียบเทียบไปแล้วนะ ใส่ลิงก์ไว้ข้างบนนะครับ สามารถไปกดดูกันได้เด้อ ลุงแมวผู้ซึ่งเสี่ยงลึงไปหมดแล้วนะครับ เสียเงินไปหมดแล้วนะในช่วงเทศกาลที่ผ่านมานะ มีทั้งกล่องแดง กล่อง OLED นะครับ แล้วก็มีทั้งกล่อง Lite ในคราวนี้คงไม่ได้ซื้ออะไรแล้วแหละ ก็อาจจะซื้อ Amiibo มานิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าของใหญ่นี่ลุงแมวหมดแล้วนะครับ หมดสิ้นกันแล้ว หมดปัญญา แล้วท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมจะซื้ออะไรในช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด บ้างก็แบ่งปันกันมาได้นะ มี list อะไรอยู่ในใจ ลุงแมวขอไปดู list Amiibo ของลุงแมวก่อนนะครับ เป็นเขาเอามาลดราคาเหมือนกันน่าสนใจทีเดียว ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพกันให้ดีเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับชีวิตมากๆนะครับผม ผมอนุวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ